เรียนประธานสภาที่เคารพผมณธีภัสร์ กุลเศรษฐสิทธิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ผมได้แปรยติปรับลดงบประมาณในส่วนของมาตรา 27 ส่วนราชการไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงหรือทบวงและหน่วยงานภายใต้การควบคุมดูแลของนายกรัฐมนตรีที่ของงบประมาณมาทั้งสิ้น 37,372 ล้าน 62,700 บาทไว้ที่ 10% ครับ ท่านประธานครับ ในงบประมาณจำนวนมากทั้งหมดนี้เป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึง 32,000 ล้านบาท หรือคิดเป็นจำนวน 88% งบประมาณจำนวนมากนี้แต่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังชี้แจงว่า หากงบประมาณถูกปรับลดลงอีกจะไปลดค่าน้ำมันสายตรวจจนอาจกระทบถึงสวัสดิภาพของประชาชน การที่ท่านพูดแบบนี้เหมือนกับว่า ท่านกำลังเอาประชาชนมาเป็นตัวประกันเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่จำเป็นที่จะต้องไปปรับลดงบประมาณในส่วนของน้ำมันสายตรวจนี้เลย แต่ก็ยังมีส่วนอื่นให้สามารถปรับลดได้โดยที่ไม่ไปลดประสิทธิภาพการทำงานของท่านและไม่กระทบกับประชาชนรวมถึงตำรวจชั้นปฏิบัติงาน เพราะเมื่อผมมาดูในรายละเอียดก็พบว่าค่าน้ำมันเชื้อเพลิงของบางโครงการก็ไม่ได้มีการปรับลด ท่านประธานครับ ในส่วนของค่าน้ำมันที่ถูกปรับลดลงรายละเอียดของรายการ วัสดุ ค่าเชื้อเพลิงและหล่อลื่นจะปรากฏอยู่ในงบดำเนินงานทั้งในแผนงานพื้นฐานและแผนงานยุทธศาสตร์ซึ่งประกอบไปด้วยผลผลิตและโครงการ5รายการซึ่งได้แก่ผมขออนุญาตขึ้นสไลด์ด้วยครับ รบกวนฝ่ายโสตขึ้นสไลด์ให้หน่อยได้ไหมครับ ครับ ถ้าฝ่ายโสตพร้อมแล้วขึ้นสไลด์ให้ผมด้วยแล้วกันครับผมขออนุญาตอภิปรายต่อนะครับ
ครับ เจ้าที่ช่วยดูหน่อยนะครับครับ คุณณธีภัสร์อภิปรายก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่งยื่น ยังไม่ได้ขออนุญาตฮะเชิญก่อนครับ
ครับถ้าเป็นเช่นนั้นผมขออนุญาตอภิปรายต่อนะครับแต่ผมได้ส่งสไลด์ให้เจ้าหน้าที่ไปก่อนที่ผมจะอภิปรายประมาณ2ชั่วโมงนะครับ
ครับ ครับ ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ครับ ผลผลิตการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมสถานการณ์ความไม่สงบในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการการถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ โครงการการบังคับใช้กฎหมายอำนวยความยุติธรรมและบริการประชาชน และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปราบปรามและดำเนินคดีการกระทำความผิดค้ามนุษย์ งบประมาณสำหรับค่าเชื้อเพลิงและหล่อลื่นของแต่ละโครงการมีรายละเอียด จริงๆผมทำสไลด์มานะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับให้เห็นภาพง่ายๆซึ่งจะเห็นว่า งบประมาณของค่าเชื้อเพลิงและหล่อลื่น3โครงการมีการของบประมาณลดลงจากปี 64 มากถึง 50-56% และอีก1โครงการลดลง 33% ซึ่งโครงการทั้ง4โครงการนี้เป็นโครงการที่ให้บริการความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยแก่ประชาชนทั้งสิ้น แต่โดนตัดงบประมาณรวมๆทั้ง4โครงการก็เป็นจำนวนเงิน 1,500 กว่าล้านบาท แต่ขณะที่อีก1โครงการที่เหลือคือโครงการการถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ไม่ถูกปรับลดเลยแม้แต่บาทเดียว ท่านประธานครับ การถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เป็นสิ่งที่ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งว่าเป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญระดับสูง แต่ในขณะเดียวกันหน้าที่การรักษาสวัสดิภาพของประชาชนก็มีความสำคัญไม่น้อยเช่นกัน สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหน้าที่ในการดูแลและให้บริการด้านความปลอดภัยแก่ประชาชนและสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ทำไมเมื่อท่านปรับลดงบประมาณท่านกลับโอนภาระที่จะต้องกลับมาอยู่ในส่วนของประชาชนเพียงอย่างเดียว ไปสไลด์ถัดไปเลยครับ สไลด์ที่2ครับ
ครับได้มีการอนุญาตภาพไป ภาพที่1กับภาพที่7นะครับเจ้าที่รายงานครับ
ครับงั้นผมขออนุญาตอภิปรายต่อครับ ทั้งที่ข้อมูลจากกรมบัญชีการณวันที่31พฤษภาคมซึ่งเหลืออีก4เดือนจะหมดปีงบประมาณแต่งบประมาณ ของโครงการนี้ก็เพิ่งเบิกจ่ายไปเพียง 28% เท่านั้น การจัดสรรงบประมาณแบบนี้ มันสมเหตุสมผลแล้วหรือไม่ครับ ท่านประธานครับ นอกจากเรื่องค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและหล่อลื่นของโครงการนี้ที่ไม่มีการปรับลดลงแล้ว หากเรามาพิจารณาถึงงบประมาณในโครงการการถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งโครงการ โครงการนี้ได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นจากปี 64 ถึงเกือบ 30% ซึ่งหากโครงการนี้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นจริงการขอรับงบประมาณเพิ่มขึ้นก็สมเหตุสมผลและยอมรับได้ครับท่านประธาน แต่เมื่อเรามาพิจารณาในรายละเอียดของงบประมาณที่เพิ่มขึ้นมานั้น กลับพบว่าค่าใช้จ่ายบางรายการในปี 65 มีการของบประมาณเพิ่มขึ้นมาอย่างน่าสงสัย หรือเพิ่มขึ้นผิดปกติอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งได้แก่รายการค่าซ่อมแซมพาหนะและขนส่ง ที่จากเดิมในปี 64 ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพียง 250,000 บาท แต่ในปี 65 กลับมีการขอเพิ่มขึ้นเป็น 50,611,000 บาท น่าแปลกใจไหมครับว่าทำไมจู่ๆรายการนี้ถึงของงบประมาณเพิ่มขึ้นมาถึง 20,000 กว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้ รายการต่อไปคือรายการค่าซ่อมแซมสิ่งก่อสร้าง ค่าประกันภัยรถยนต์ราชการ ค่าวัสดุยานพาหนะและขนส่ง และรายการค่าวัสดุวิทยาศาสตร์และการแพทย์ ทั้ง 4 รายการที่กล่าวมานี้อยู่ๆในปี 65 ก็มีการของงบประมาณมา ทั้งๆที่ในอดีตไม่เคยมีการจัดสรรงบประมาณในรายการนี้เลย ท่านประธานครับ เฉพาะ 5 รายการนี้รวมๆแล้วงบประมาณก็เพิ่มขึ้นมาราวๆ 74 ล้านบาทนะครับ และเมื่อเข้าไปดูรายละเอียดคำชี้แจงก็ปรากฏว่า เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน ด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัยในเขตพระราชฐานทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น รายการซ่อมแซมยานพาหนะ 50 กว่าล้าน ระบุรายละเอียดคำชี้แจงเป็นค่าซ่อมแซมพาหนะจำนวน 127 คัน ประกอบไปด้วยรถดับเพลิง และรถบรรทุกถังน้ำดับเพลิง 63 คัน รถไฟฟ้าส่องสว่าง 13 คัน รถอุปกรณ์กู้ภัยพิเศษ 8 คัน รถบรรทุก 34 คัน รถตรวจการ 5 คัน รถยกลากจูง 3 คัน และรถอาวุธพิเศษปิดท้ายขบวน 1 คัน ผมก็เพิ่งทราบว่าการป้องกันและระงับอัคคีภัย จะต้องใช้รถอาวุธปิดท้ายขบวนด้วยนะครับ แล้วรถดับเพลิง 63 คันจำนวนมากมายขนาดนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าท่านเอาไปใช้ดับไฟหรือดับอะไรกันแน่ ซึ่งบังเอิญมีรุ่นหนึ่งนะครับ มีสเปคเหมือนกับคันที่เรามักจะเห็นบ่อยๆในช่วงนี้นะครับขึ้นสไลด์ที่ผมสุดท้ายเลยก็ได้ครับ ครับ คือรุ่นนี้นะครับ และคำถามต่อมาคือ ทั้งๆที่ในปี 64 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ไม่ได้มีการซื้อรถพวกนี้ และก็ไม่ได้มีแผนที่จะซื้อเช่นเดียวกันในปี 65 แล้วงบค่าซ่อมแซมมากมายเหล่านี้มาจากไหน ถ้าหากซื้อรถเหล่านี้มานานแล้ว แล้วทำไมปี 63 และ 64 ถึงมีงบค่าซ่อมแซมแค่ 250,000 บาทเองครับ การที่มีงบโผล่มาแบบไม่ชอบมาพากลแบบนี้ มันมีลับลมคมในอะไรหรือเปล่าครับ ท่านประธานครับ การที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำงบประมาณมาแบบลับลวงพราง หาที่มาที่ไปไม่ได้ ดังที่ผมได้ยกตัวอย่างมา และยังมีอีกหลายหน่วยงานในมาตรานี้ที่สามารถตัดลดงบประมาณลงได้ จึงเป็นเหตุผลให้ผมเสนอตัดลดงบประมาณในมาตรานี้ลง 10% ครับ ขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ
ครับผม
ท่านประธานครับ
อันนี้กรรมาธิการควรชี้แจงนะครับแต่ว่าเอาไว้ตอนอภิปรายจบแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็น
ท่านประธานครับ
ครับผม
ผมขออนุญาตหารือครับ
ครับเชิญนะครับ
ครับเรียนท่านประธานครับผมพิจารณ์ชวพัฒนาวงศ์นะครับบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลผมขออนุญาตที่จะรบกวนเวลาประชุมสภาสักครู่นิดเดียวครับท่านประธานปรึกษาหารือต่อท่านประธานครับคือผมทราบดีครับท่านประธานว่าการใช้สื่อภาพต่างๆนะครับระหว่างการประชุมเนี่ยเป็นอำนาจของท่านประธานนะครับที่พวกเราจะต้องรับฟังนะครับที่จะวินิจฉัยว่าภาพใดควรจะใช้ประกอบการอภิปรายได้หรือไม่ได้นะครับแต่ผมมีนิดเดียวเองนะท่านประธานครับคืออยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับช่วยชี้แจงต่อสมาชิกนะครับก่อนที่จะมีการอภิปรายว่าภาพใดเนี่ยไม่ได้รับการอนุญาตนะครับเพื่อให้การอภิปรายจะได้เป็นไปโดยราบรื่นนะครับแล้วก็ไม่ติดขัดนะครับและผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานเพิ่มเติมนิดเดียวครับคือตลอด 2-3 วันที่เราพิจารณางบประมาณ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมกราบเรียนด้วยความเคารพครับว่า ภาพนะครับที่พรรคก้าวไกลจะใช้ในการประกอบการอภิปรายเนี่ยเรียนท่านประธานว่ามีปัญหาจริงๆนะครับอย่างโดยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ รูปภาพที่มีรูปของพลเอกประวิตรนะครับก็ถูกทางเจ้าหน้าที่เนี่ยให้เบลอภาพในขณะที่พรรคการเมืองอื่นผมขออนุญาตที่ไม่เอ่ยนามนะครับใช้ภาพพลเอกประวิตรเช่นกันแต่ก็ไม่ถูกเบลอนะครับหรือจะเป็นภาพของพลเอกประยุทธ์ที่ต้องให้ใส่ คาดตานะครับปิดตาในขณะที่พรรคการเมืองอื่นก็ไม่ต้องทำนะครับภาพของ รีสอร์ทหรือศูนย์ฝึกอบรมที่จังหวัดระยองนะครับที่ผมเตรียมไว้เป็นภาพสีก็ถูกปรับให้เป็นภาพขาวดำ ผมต้องกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่าพวกเรานะครับเชื่อมั่นในการทำงานของท่านประธานในความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงของท่านประธานเลยครับแต่ว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้ผมคิดว่า มันจะทำให้กระทบกระเทือนนะครับต่อภาพลักษณ์ของท่านประธานนะครับอยากจะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพให้ท่านประธานช่วยกำชับนะครับถึงการทำงานในจุดนี้นะครับเพราะว่ามันอดคิดไม่ได้ครับท่านประธานครับว่าพรรคก้าวไกลนั้นถูกเลือกปฏิบัติหรือไม่ครับขอบพระคุณครับ
การเลือกปฏิบัติจะไม่มีเด็ดขาดนะครับ เรียนคุณวิจารณ์นะครับว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ถ้าพูดตรงๆเนี่ยการตรวจสอบภาพ ทั้งหลายเนี่ยผมไม่ได้พิจารณานะครับ จะเป็นท่านรองประธานเป็นผู้ดู แล้วก็อนุมัติ เพราะผมเนี่ยจะไม่ได้ไปดูรายละเอียดแต่ผมให้ความเคารพ ต่อเพื่อนร่วมงาน นั่นประการที่หนึ่งประการที่สองต้องเรียนวิจารณ์ตรงๆว่า อะไรที่เกี่ยวสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยก็จะระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าเราปกครองด้วยระบอบที่มีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะฉะนั้นความเคารพนับถือเนี่ยต้องมีอยู่ ข้อความใดหรือเอกสารใดที่จะกระทบ มีเจตนาอะไรก็ตามอันนี้เป็นเรื่องภายใน เซ็นสิทธิ์แต่ว่าอย่างไรก็ตามเอกสารนั้นก็จะมีที่ก็ดูแลและก็ไม่มีเรื่องปฏิบัติครับ อันนี้เป็นการปฏิบัติตรงไปตรงมาแต่ความเหมาะสมนั้นต้องเคารพดุลพินิจของผู้ใช้สิทธิ์ด้วยเช่นเดียวกันแต่บางเรื่องนั้นที่เราให้โอกาสได้พูดเพราะมันเป็นงบประมาณรายจ่าย และเป็นกรรมาธิการซึ่งมีหน้าที่ต้องอธิบาย ที่เราให้พูดชี้แจงว่าผมเรียนเมื่อกี้นี้ว่า ต้องอธิบายให้ฟังว่ามันมาอย่างไร เป็นอย่างไรจะเป็นประโยชน์กับคนที่ฟังภายนอกด้วยว่าที่จริงแล้วที่มีการอภิปรายไปนั้นเหตุผลทั้งหมดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็ขอเรียนให้ทราบด้วยครับ ต่อไปครับท่านวิสารเตชะธีรวัฒน์ครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ ขออนุญาตครับท่านประธาน ขอหารือเพิ่มเติมสักนิดนึงครับ
เชิญนะครับเชิญ
ครับขอบคุณท่านประธานครับผมประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับด้วยความเคารพท่านประธานนะครับท่านประธานได้แจ้งว่าไม่มีการเลือกปฏิบัติแน่นอนแต่ผมคิดว่าเมื่อสักครู่ที่ท่านพิจารณ์พูดไปมันก็เป็นการเลือกปฏิบัติอย่างชัดเจนนะครับรูปพลเอกประวิตรเหมือนกันพรรคหนึ่งโดนเบลออีกพรรคไม่โดนเบลอผมคิดว่าโอเคครับไม่เป็นไรท่านประธานอาจจะไม่ได้เป็นท่านเป็นผู้ที่ดูรายละเอียดด้านนี้แต่ผมคิดว่าควรจะมีการชี้แจงเป็นเอกสารอย่างชัดเจนและเป็นทางการนะครับว่าเหตุการณ์เกี่ยวกับรูปของท่านพลเอกประวิตรที่พรรคหนึ่งโดนเบลออีกพรรคไม่โดนเบลอเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ผม
และใครเป็นคนตัดสินใจครับ
ครับ ก็ขอบคุณผมยังไม่เห็นนะครับ ที่พูดถึงนี่ยังไม่เห็นเดี๋ยวจะดูให้ครับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปเลือกปฏิบัตินะครับเพราะว่าดีที่สุดคือความตรงไปตรงมา และอยู่กับความเป็นจริงมันถึงอนุญาตให้พวกเราได้อภิปรายได้เท่าเห็นว่าควรเหมาะสม แต่ว่าเมื่ออภิปรายไปแล้วก็ต้องเคารพอีกฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะการพิจารณารูปนั้นท่านรองประธานผมก็ไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่นตรงไปตรงมาครับ